สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้โอกาสใหม่เงิน ห้าพัน บาท หนึ่งพฤษภาคมนี้เปิดให้ผู้ที่กดยกเลิกลงทะเบียนไปแล้วได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์หากผ่านเกณฑ์ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทแน่นอน วันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสาม นะครับข่าวล่าสุดจากไทยรัฐออนไลน์นะครับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะมีการเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เคยลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไปกดยกเลิกการลงทะเบียนโดยไม่ได้ตั้งใจ อาจจะเข้าใจผิดหรือว่ามือลั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านสามารถเข้ามากดทบทวนสิทธิ์นะครับเพื่อเข้ารับการตรวจสอบคัดกรองใหม่นะครับหากผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติและการคัดกรองท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่เคยกดยกเลิกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าลังเลใจไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าการขอทบทวนสิทธิ์ครั้งนี้ก็ต้องผ่านการตรวจสอบคัดกรองเหมือนกับทุกคนเช่นเดียวกันนะครับหากผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทครับ ขณะเดียวกันนะครับมีพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับว่า ได้รับแจ้งจากระบบว่าท่านผ่านเกณฑ์รับเงิน ห้าพัน บาทแล้วแต่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับแบบนี้หมายความว่าอย่างไรและต้องแก้ไขอย่างไรนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางธนาคารกรุงไทยนะครับได้ชี้แจงชัดเจนว่าท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่โอนเงินไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะมีสาเหตุมาจากบัญชีธนาคารของท่านถูกปิดไปแล้ว บัญชีของท่านไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีธนาคารของท่านไม่ตรงกับชื่อที่ใช้ในการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาท หรือว่าท่านอาจจะกดเลือกรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์แต่ในความเป็นจริงท่านยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคาร รวมถึงท่านได้เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง นี่คือสาเหตุหลักๆที่ท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินนะครับแม้ว่าท่านจะผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์แล้ว วิธีการแก้ไขก็คือขอให้ท่านนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลักของท่านนะครับเข้ากับบัญชีธนาคารโดยท่านสามารถทำได้โดยระบบโมบายแบงกิ้งนะครับทำได้ทางโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือว่าไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับไปทำที่ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีก็คือทำเองที่บ้านก็ได้หรือว่าจะไปตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้แต่ต้องไปตู้ เอ ที เอ็ม ที่ท่านมีบัญชีอยู่เช่นท่านมีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับท่านก็ต้องไปทำที่ตู้ของกรุงไทยหรือว่าสุดท้ายแล้วจริงๆถ้าทำเองไม่ได้นะครับท่านก็ต้องไปที่สาขาธนาคารเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำให้แต่ก็ต้องดำเนินการตามมาตรการรักษาระยะห่างอย่างเคร่งครัดที่สุดนะครับเพื่อป้องกันปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งในส่วนของกลุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขบัญชีในเบื้องต้นนะครับทางธนาคารเนี่ยจะโอนเงินให้ใหม่ในวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ส่วนถ้าหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องดูประกาศของทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านที่มีการแก้ไขและตรวจสอบบัญชีหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนไปแล้วจะได้รับการโอนเงินรอบใหม่ในวันที่เท่าไหร่ครับ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์และธนาคารกรุงไทย วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ